สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อดัม3คิวเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR 88 แรงม้าครับ รถห้างแท้ครับ จดทะเบียนปี 2538 ครับ เครื่อง 4JB1 88 แรงม้าครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้นช่วงล่างดีครับ ยางสวย หัวสีสันเต็มครับ กระบะดั้มสภาพดีดั้มบรรทุก 3 คิว รถขับใช้งานปกติครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อดั้ม3 คิว ราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา 228,000 บาท 228,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ รบกวนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ และทางเพจ Facebook สุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองทุกชนิดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ